สวัสดีค่ะ MO'S Handyman Service มาแล้ว วันนี้เราได้รับโอกาสจากลูกค้ารายเดิมค่ะ เขากำลังทำเอ่อ store เล็กๆของเขาให้เป็นออฟฟิศ สองคนสามีภรรยาเอ่อทางสามีเนี่ยเขาทำเรื่องของเกี่ยวกับ lawyer นะคะ แต่อายุแกมากแล้ว แกก็มาทำอะไรทุกอย่างที่บ้าน เขาก็จ้างเราไปทำนู่นทำนี่ทำนั่น วันนี้ไปทำข้างฝาบ้านค่ะ ข้างฝาติดตั้งข้างฝา หลังจากที่มีการบุตัวฉนวนเรียบร้อยแล้ว ฉนวนเนี่ยก็จะทำให้ในห้องอุ่น วันนี้เราก็เลยได้มีโอกาส ไปช่วยกัน ยังมีแรงอยู่ค่ะ ยังมีแรงก็ทำงานไป อายุ หกสิบเอ็ด แล้วป้าอ้อย ส่วนลุงอาจจะ เจ็ดสิบ แล้ว ถ้าคนไทยอายุประมาณนี้ส่วนใหญ่เราก็จะไม่มาทำงานแบบนี้กันแล้วค่ะ เราก็จะพักผ่อนให้ลูกหลานเลี้ยง หรือไม่ก็ใช้ชีวิตเที่ยวไปสนุกสนาน หาโอกาสท่องเที่ยวหลังจากเกษียณอายุ แต่ป้าอ้อยกับลุงยังต้องทำงานอยู่ค่ะ เพราะเงินด้วยอะค่ะ เราก็ต้องไม่หยุดนิ่งนะคะ ไม่ใช่พอมีสตังค์แล้วก็ใช้ให้หมด เราไปทำงานในแต่ละวันในแต่ละเดือน เราก็จะมีรายได้ เพิ่มขึ้นมาเพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เพื่อให้ลูกให้หลานซื้อของขวัญวันเกิดซื้อของขวัญวันคริสต์มาส และป้าอ้อยก็ยังรับผิดชอบค่าใช้จ่ายบ้านที่เมืองไทยอยู่ด้วยค่ะ ไม่ได้รู้สึกหนักหนาสาหัสสากรรจ์อะไร มีความสุขดีค่ะ วันไหนที่มีงานทำรู้สึกมีความสุขบ้างมากที่สุดเลย ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาว หิมะลงวันสองวัน เดี๋ยวลงอีกแล้วค่ะ ไม่ได้ไปไหนอยู่แต่ในบ้าน บางทีก็รู้สึกเบื่อ ต้องหาอะไรทำที่บ้าน อย่างเช่นการหา วิธีการทำอาหาร การทำขนม ซึ่งป้าอ้อยไม่เคยทำเลยอยู่เมืองไทยมาอยู่นี่มีโอกาสได้ทำอะไรหลายๆอย่าง แล้วรู้สึกตัวเองมีค่ามากเลยค่ะ ตอนนี้ก็คร่ำเคร่งพยายามอ่านหนังสือขนาดคร่ำเคร่งนะคะ อ่านได้หน้าหนึ่งก็เลิกอ่าน จะไปสอบใบขับขี่ค่ะ อยากขับขี่เป็น อยากมีใบขับขี่ ที่นี่ไม่เหมือนไทยหรอก อยากจะขับ ถ้าขับเป็นไม่ต้องมีใบขับขี่ก็ขับได้ แต่ที่นี่ไม่ได้ค่ะ ป้าอ้อยไม่อยากเสี่ยง แล้วก็ที่นี่เขาก็ขับรถคนละด้านกับเรา กฎหมายก็ร้ายแรงเหลือเกินค่ะ <coughs> ข้อสอบที่ป้าอ้อยทำ ป้าอ้อยก็ใช้ภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะ ก็อ่านดูคำไหนที่เราไม่รู้ เราก็เปิดดิก แล้วก็หัด practice the testing ของเขาดูสนุกสนาน ทำไป จำไป ทบทวนไปเรื่อยๆ วนไปวนมาห้าเที่ยวหกเที่ยวเพื่อให้มันจำได้ค่ะ สมองเราอายุมากแล้วความจำเราก็ไม่เหมือนเด็กๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำงานหนักกว่าเด็กรุ่นอ่อนเอ่อก่อนๆ เอ่อรุ่นเด็กอะค่ะ คือเราคงจะต้องอ่านมากขึ้น ทำลองทำแบบฝึกหัดมากขึ้น ก็หวังว่านะคะ มันคงจะผ่าน เดี๋ยวเดือนเมษาเนี่ยจะไปสอบแล้วค่ะ วันนี้ป้าอ้อยก็มีหน้าที่ง่ายๆเหมือนเดิมอะค่ะ คุณลุงก็ให้คอยยิงกระดานด้วย ด้วยปืนยิง nail นะคะ nail air air nail nail air <laughs> สนุกสนาน ทำงานแล้วมีความสุขเหลือเกินค่ะ อาทิตย์นี้เรามีงานสามวันที่จะไปทำค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ หลุดพ้นจากปัญหาของโควิด เร็วๆนะคะ